โอเคครับวันนี้ผมจะพามาดูเจ้าตัว เกจวัดกำลังอัด ตัวนี้ นะครับ เจ้าตัวนี้เวลาทำงานก็เนี่ย ถอดออกมานะแล้วก็ถอดหัวเทียนออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปแทนถูกไหมครับ ขันเข้าไปทีนี้ต้องขันแน่นๆเนาะ พอขันแน่นๆเสร็จปั๊บเราก็เปิด ปุ่ม พอเปิดปุ่มปั๊บมันจะให้เราเลือก หน่วยนะครับมีหน่วยเป็นปอนด์ตารางนิ้ว เป็นกิโลปาสคาล เป็นบาร์ เป็นกิโลกรัมฟอร์สต่อผมก็มองไม่เห็นนะตารางเซนนะครับ แล้วก็กลับมาที่ปอนด์ตารางนิ้วซึ่งส่วนใหญ่เราใช้ปอนด์ตารางนิ้วนะครับเราก็มา เปิดดูกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ สิ่งที่ ช่างนอกจากมีเครื่องมือแล้วนะครับ จะต้องตรวจเช็คให้เป็นครับการตรวจเช็คครับวิธีที่ถูกต้องคือเราต้องบิดคันเร่งครับ บิดคันเร่งให้สุดเพื่อให้อากาศเข้าได้เต็มที่บิดที่สุดเลยนะครับแล้วทำการสตาร์ท แล้วคุณลองดูที่หน้าปัดครับ ตัวเลขก็จะขึ้น มันก็จะจำค่าที่สูงที่สุดไว้ นะครับ นะครับมันจะจำค่าที่สูงสุดไว้แล้วก็ต้องค้างตำแหน่งได้ โอเคนะครับ เราก็จะอ่านค่านี้นะครับได้173ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ซึ่งเราก็จะต้องเอาไปเทียบกับตารางมาตรฐานของรถรุ่นนั้นๆนะซึ่งเดี๋ยวมีโอกาสจะมาคุยในครั้งต่อไป ทีนี้สิ่งที่ผิด นะสิ่งที่ผิดก็คือส่วนใหญ่บางคนไม่รู้ คือไม่ได้บิดคันเร่ง ให้สุดนะครับเพื่อให้อากาศเข้ามาได้เต็มที่ ค่าที่อ่านได้จึงผิด โอเคนะครับส่วนที่สองครับมาดูตรงนี้ครับการใช้เครื่องมือตัวนี้เนี่ยหลายคน ใช้ไม่เป็นนะครับพอเวลาจะปิดปั๊บ ไปกดออนอีกครั้งหนึ่ง มันไม่ดับนะฮะ เห็นไหมฮะมันไม่ดับ ถูกไหมครับจะดับได้คือเราต้องกดปล่อยลมก่อน ตอนนี้เรา171นะสมมติว่า171จำไว้นะ มันต้องปล่อยลมก่อนครับเหลือศูนย์ปั๊บ เรากดอีกออนอีกครั้งจะดับทีนี้ผมเปิดให้ดูออนอีกครั้งหนึ่ง ที่จะผิดกันคือดูนะครับ หลายคนไม่ได้บิดคันเร่งครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมค่าที่ได้ มันน้อยกว่าเยอะเลยครับซึ่งก็อาจจะทำให้เราอ่านค่าแล้วไปเปรียบเทียบค่ามาตรฐานแล้วผิดได้นะครับงั้นวันนี้ที่จะบอกคือ1เวลาขันต้องขันให้แน่น2เวลาจะปิดออน จะปิดก็ต้องปล่อยลมก่อน ถ้าปิดอย่างนี้ไม่ดับ ต้องปล่อยลมก่อน แล้วถึงจะ ปิด off ปิด on อีกครั้งก็จะดับ นะครับครับก็อันนี้เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับเหตุที่เล็กๆน้อยๆเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่หลายๆคนอาจจะมีอยู่แล้วหรือกำลัง ติดตามว่าจะเลือกใช้ ในร้านหรือไม่ยังไงนะครับแต่จริงๆแล้วเครื่องมือเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการประกอบอาชีพอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้มันเป็นตัวที่ ทำการเคลมให้เป็นตัวใหม่ ตัวจริงๆก็คือตัวที่เขาส่งมาเคลมคือ พอสตาร์ทแล้วเป็นไงครับตัวเลขขึ้นไปแล้วตกลงมาทันทีไม่สามารถเก็บกับ ค่าของความดันสูงสุดนะแรงดันสูงสุดที่แสดงออกมาได้นั่นกำลังอัดสูงสุดที่ออกมาได้นั่นเองครับงั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เวลาเรา มีมันแล้วเป็นเจ้าของแล้วเราต้องใช้มันเป็น นะครับแล้วก็ต้องอ่านมันได้แล้วก็ต้องใช้อย่างถูกวิธีที่สำคัญมีปัญหา เราต้องรีบติดต่อ คนที่เราสั่งซื้อว่าจะเคลมหรือติดต่อหรือแก้ไขยังไงครับผมขอบคุณครับ